ต้นคริสต์มาสความสูง ยี่สิบห้า เมตร เทียบเท่ากับตึก เจ็ด ชั้น โดดเด่นสะดุดตาอยู่บริเวณด้านหน้าทางขึ้นภูเขาหูโถซัน อำเภอทงเซียวเมืองเหมียวลี่ เป็นต้นสนฉัตรที่ทางเทศบาลนำไฟมาประดับตกแต่งให้เข้ากับบรรยากาศเทศกาลคริสต์มาสยามค่ำคืน นอกจากนี้ที่ลานซื่อหมินกวางฉ่างของเมืองเหมียวลี่ ยังได้มีการสร้างต้นคริสต์มาสขนาดความสูง เจ็ด เมตร และกว้าง สี่ เมตร ที่มีความสวยงามสะดุดตา จากการนำเอาวัสดุขึ้นชื่ออย่างผ้าทอพื้นเมืองลายดอก ที่มี ห้า สีได้แก่ น้ำเงิน แดง เหลือง ชมพู และม่วง จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ชิ้น มาประติดประต่อเข้าด้วยกันจนกลายเป็นต้นคริสต์มาส มีเอกลักษณ์พิเศษไม่เหมือนใคร อีกทั้งยังนำเอาดอกบัวตัน แปด ดอก ซึ่งสื่อความหมายถึงความมั่งคั่ง มาประดับตกแต่ง แสดงออกให้เห็นถึงภาพลักษณ์ของชาวฮักกาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขณะที่ตำบลกงกวานเมืองเมียวลี่ กลุ่มเกษตรกรก็มีการนำเอาไม้ไผ่กับหวาย ที่สื่อความหมายถึงความเจริญก้าวหน้าและความโชคดีมีชัย มาสร้างเป็นต้นคริสต์มาสสำหรับเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขนี้ด้วยมณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน